بالله من الشيطان الرجيم.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ สำหรับวันนี้เองเราก็ได้นำสาระและสิ่งที่น่าสนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคย ซึ่งหัวข้อในวันนี้นั้นก็มีความสำคัญ และเป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนนั้นจะต้องระวังและพึงสังเกตตนเองและคนรอบข้างอยู่เสมอ ไม่ให้ตนเองและคนรอบข้าง ได้หลงเข้าไปทำในสิ่งเหล่านี้ และสิ่งนี้ที่เรากำลังจะบอกนั่นก็คือการกระทำชีริกนั่นเอง จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับชีริกนั้นนะครับ ก็คือสิ่งที่มุสลิมเนี่ยจะต้องระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่านี่คือบาปใหญ่สูงสุดตามหลักชะรีอะห์หรือตามบัญญัติอิสลามเลย และเป็นสิ่งที่สามารถกำหนดสถานะการเป็นมุสลิมของเราเลย โดยที่พระองค์อัลลอฮ์เนี่ยจะไม่ยกโทษให้กับบาปนี้ที่เราได้ทำหรือใครทำได้ ก็ตามแต่นะครับ และเมื่อได้กระทำลงไปแล้ว เรานั้นจะตกศาสนาหรืออยู่ในสภาพของผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างน่าอดสูเลย ความดีใดๆที่เคยได้ทำเนี่ยก็จะสูญค่าสูญสลายไปในทันที จะไร้ความหมายยังไม่มีทางหวนกลับ เพราะการกระทำชีริกเนี่ยนะครับ ความหมายมันก็คือการสักการะหรือการเทียบเคียงสิ่งใดก็ตามแต่เสมอภาคกับพระองค์อัลลอฮ์ ฟังดูน่ากลัว ใช่ครับ บาปนี้นั้นถือเป็นบาปที่น่ากลัวที่สุดเลย ซึ่งหากเราได้ทำชีริกไปแล้วครับ และเราไม่ได้ทำการตอบัต กับตัวก่อนที่จะเสียชีวิตลงเนี่ย ปลายทางสุดท้ายของเรานั้นคือการลงโทษอันเจ็บแสบในนรกตลอดกาล ใช่ครับ ในนรกตลอดกาล เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าการกระทำชีริกนั้นคืออะไร ผลเสียที่ตามมานั้นคืออะไร เราจะมาเรียนรู้กันดีกว่า เป็นสี่ตัวอย่างนะครับว่า พฤติกรรมไหนบ้างที่เข้าข่ายการกระทำชีริก และเราเนี่ยค่อนข้างจะพบเห็นได้บ่อย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะขอพูดถึงเรื่องชีริกที่เป็นชีริกใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นชีริกที่ มีความสำคัญ และเป็นชีริกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะ ตกศาสนาหรือกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเลยนะครับ ซึ่ง เราอาจจะทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวเลย จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ สำหรับพฤติกรรมแรกเลยนะครับ ที่เข้าข่ายการกระทำชีริกใหญ่เนี่ยก็คือ การเชื่อในพลังหรือยกสิ่งอื่นใดเนี่ยแล้วแต่ให้กลายเป็นพระเจ้า อันนี้คือ ตามความหมายตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าอัลลอฮ์นั้นคือพระเจ้าที่แท้จริง แต่เราเนี่ยกลับไปสักการะ หรือไปกลัวในเกรงในอำนาจอื่นๆใดก็ตาม จะเป็นกราบรูปเคารพไหว้ฟ้าไหว้ดิน การเชื่อหรือกลัวเวลาฟ้าผ่าลงแล้วเราก็คิดว่านั่นคืออำนาจของสิ่งเหล่านั้นเนี่ย นี่คือ การกระทำที่น่ากลัวมากครับ เพราะว่า มันคือชีริกแท้ๆชีริกตรงๆเลย ซึ่ง ก็ต้องคอยระวังและสอดส่องกันครับ และสองนะครับ การวิงวอนขอสิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์เนี่ย ไม่ว่าในยามที่เราสิ้นหวัง ยามที่เรามีความสุขเนี่ย ยามที่เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้พลังอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย การเชื่อหรือว่าวิงวอนในพลังอำนาจอื่นนอกจากพระองค์อัลลอฮ์เนี่ย คือการกระทำชีริกอย่างชัดแจ้ง ซึ่งชัยฏอนเนี่ยมันจะหลอกล่อเราด้วยความกลัวต่างๆ ไม่ว่าจะความยากจน ความทุกข์ร้อนในบททดสอบอะไรต่างๆเนี่ยครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ว่า มีเพียงอัลลอฮ์เท่านั้นที่สามารถกำหนด มอบพลังดลบันดาลสิ่งต่างๆได้ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราจะไม่วิงวอนขอต่อใคร เราจะวิงวอนต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นครับผม สามครับ การมีเครื่องรางใดๆก็ตาม ปัญหานี้เนี่ยมักเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมอยู่บ่อยๆ ด้วยความที่หลายๆท่านหลายๆครอบครัวอาจจะเป็นห่วงลูกหลาน หลายคนก็มักจะนำอัลกุรอานหรือสิ่งใดที่ คิดว่ามีความสื่อถึงการเป็นมุสลิม สื่อถึงศาสนาอิสลามเนี่ย ไปทำเป็นเครื่องรางของขลัง เป็นตะกรุด เป็นใส่กรอบอะไรบ้าง เพื่อหวังจะปกป้องลูกหลานเนี่ยให้พ้นจากอันตราย แต่สิ่งนี้ครับจริงๆเนี่ยนำลูกหลานไปสู่อันตรายครับ และเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์และจะต้องช่วยกันระวัง เพราะว่าวัตถุใดก็ตามแต่นะครับไม่สามารถให้คุณโทษใดๆได้เลยครับ มาที่ข้อสี่กันครับ ก็คือการหาหมอดูองค์ทรงเจ้าต่างๆ สำหรับเรื่องไสยศาสตร์นะครับ เป็นสิ่งที่มีจริงและเราเชื่อว่ามันมีตัวตนอยู่ในตามหลักการอิสลาม อาจจะเป็นโรคมืด อะไรก็ตามแต่ แต่อัลลอฮ์เนี่ยทรงสั่งให้มุสลิมทุกคนนั้นออกห่าง แต่ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ว่ามีใครทำของมนต์ดำต่างๆใส่เราล่ะ เราจะต้องแก้ไขด้วยแนวทางแห่งอิสลามและซุนนะห์ที่อิสลามได้กำหนดไว้ ไม่ใช่การพึ่งพาหมอดูหรือใครที่แอบอ้างต่างๆครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ สิ่งที่เราเจอหรือสิ่งที่เราโดนเนี่ย มันจะกลายเป็นหนักกว่าเดิม นอกจากว่าจะรักษาไม่หายแล้วนั้น ยังจะกลายเป็นบาปชีริกที่นำไปสู่การตกศาสนา แล้วก็นำไปสู่การลงโทษในไฟนรกอีกนะครับ สิ่งนี้ก็ต้องช่วยกันระวังแล้วก็ดูแล ทั้งนี้นั้นนะครับ แม้ชีริกเนี่ยจะดูเป็นเรื่องที่น่ากลัวในอิสลาม พร้อมเราเห็นกับบทลงโทษที่ดูร้ายแรง ความเป็นจริงเนี่ย การออกห่างจากชีริกเนี่ย คือเส้นทางที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับ เมื่อเรารู้ว่าใครคือพระเจ้าที่แท้จริง เรานั้นก็รู้ว่าควรจะเชื่ออย่างไร นมัสการอย่างไร นมัสการต่อพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ออกห่างจากความงมงาย ผ่านวัตถุหรือพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นการหลอกลวงทางการพาณิชย์ หล่อลวงเราด้วยความเชื่อต่างๆ และยังทำให้เรานั้นน่ะ รู้สึก ไม่มั่นใจไม่รู้ในปลายทางครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเชื่อในเตาฮีตออกห่างจากชีริกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกศรัทธามั่น รู้กำลังใจรู้ปลายทางเหตุผลในการใช้ชีวิตได้อย่างดีงาม พร้อมพบกับความสุขที่แท้จริงในสวรรค์อันนิรันดร์นะครับ เปรียบเทียบให้เหมือนการทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง คุณรู้จักเจ้านายคุณรู้จักเพื่อนร่วมงาน เจ้านายคุณเนี่ยจ่ายเงินค่าตอบแทนให้กับคุณ แต่คุณกลับไปขอบคุณหรือทำงานให้กับคนอื่นเจ้านายคนอื่นนอกบริษัทที่ไม่ใช่คนจ่ายเงินเดือนให้คุณ แน่นอนว่าเจ้านายของคุณก็คงจะไม่ปลื้มอย่างแน่นอน และพระเจ้านั้นก็ทรงยิ่งใหญ่มากกว่านั้น หากเราเข้าใจเนี่ย การกระทำชีริกเนี่ยคือการอกตัญญูต่อพระองค์ที่ไม่ควรจะได้รับการอภัยโทษเลย นะครับซึ่งพี่น้องมุสลิมเนี่ยก็ต้องคอยช่วยกันระวังในเรื่องนี้ไม่ว่าจะในครอบครัวไปถึงสังคมของท่าน เพื่อยามาอะความเป็นพี่น้องของเราเนี่ยจะได้มีความสมบูรณ์และเราจะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ไปอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของของเราด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ